โรงพยาบาลอบจ.ภูเก็ต ลงพื้นที่เยี่ยมบ้านผู้ป่วย เมื่อวันที่ ห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบแปด เวลา สิบนาฬิกา โรงพยาบาลองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต ได้ลงพื้นที่เยี่ยมบ้านผู้ป่วย ในเขตชุมชนบริเวณท่าเรือรัษฎา หมู่ที่ เจ็ด ตำบลรัษฎา อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต จำนวน สอง ครัวเรือน นำโดย นายแพทย์กิติปรมัตถผล แพทย์เวชศาสตร์ป้องกัน โรงพยาบาลอบจ.ภูเก็ต พร้อมด้วยทีมจากแผนกเวชกรรมสังคม นักกายภาพบำบัด และอาสาสมัครประจำหมู่บ้าน ร่วมลงพื้นที่ในครั้งนี้
วันนี้ก็มาเยี่ยมผู้ป่วยติดเตียง แล้วก็ผู้ป่วยโรคเรื้อรังที่บริเวณ คานเรือใกล้ๆกับ เกาะสิเลนะก็เป็นพื้นที่รับผิดชอบของ โรงพยาบาลอบจ.ภูเก็ตก็ บาง รายจำเป็นต้องใช้เตียง ซึ่งทางโรงพยาบาลอบจ.ภูเก็ตก็จัดหาเตียงมาช่วยเหลือผู้ป่วยเป็นเตียงแบบ พิเศษที่สามารถ ขันขึ้นลงได้ ก็ มีอสม.ที่อบจ.ดูแลอยู่ก็มาช่วยลงพื้นที่ด้วยนะ
โดยการลงพื้นที่มีเป้าหมายเพื่อให้บริการดูแลสุขภาพแก่ผู้ป่วยในพื้นที่ถึงบ้าน โดยเฉพาะผู้ป่วยติดเตียง และผู้ที่ต้องการการฟื้นฟูสุขภาพอย่างต่อเนื่อง พร้อมทั้งมอบกายอุปกรณ์ให้กับผู้ป่วย โดยทางทีมแพทย์และเจ้าหน้าที่ได้ให้บริการตรวจสุขภาพแก่ผู้ป่วย พร้อมให้การดูแลผู้ป่วยติดเตียงอย่างใกล้ชิด โดยมีการประเมินสภาพร่างกาย และการดูแลอาการแทรกซ้อนที่อาจจะเกิดขึ้น เพื่อส่งเสริมให้ผู้ป่วยสามารถฟื้นตัวได้อย่างรวดเร็ว
ว่ายังมีแรงอยู่นะ เดี๋ยวกลายเป็นว่าแรงที่มีอยู่มันจะหายไปหมดเนาะอืมนะ เดี๋ยวเตียงมาก่อนแล้วก็ค่อยฝึกนั่งนะคะ ฝึกนั่งก่อนแล้วก็ถ้านั่งได้นะเราอาจจะค่อยๆฝึกยืนเนาะ
นอกจากนี้ทางทีมแพทย์ยังให้คำแนะนำแก่ญาติและผู้ดูแลผู้ป่วยในเรื่องการปฏิบัติตัวเช่น การดูแลสุขอนามัยของผู้ป่วยติดเตียง และการบริหารจัดการเรื่องการทานยา ให้ตรงตามคำแพทย์สั่ง เพื่อให้กระบวนการการรักษาเป็นไปอย่างต่อเนื่อง
ปวดนิดหน่อยแล้ว
แต่ขวาถนัดกว่าเนาะ
แขนขวาหนักกว่า
อ่า งั้นเดี๋ยวให้ เดี๋ยวเอาไม้มาให้แล้วให้ถือกับแขนขวานะ เออ นะ
ครับครับครับ
ในขณะเดียวกัน ทางโรงพยาบาลอบจ.ภูเก็ต ยังได้ดำเนินการโครงการประคองกายคลายทุกข์ โดยมีการมอบเตียงผู้ป่วย เบาะรองจำนวนหนึ่งชุด และรถเข็นผู้ป่วยวีลแชร์จำนวนหนึ่งคัน ให้กับผู้ป่วย สิ่งเหล่านี้ไม่เพียงแต่ช่วยบรรเทาความลำบากของผู้ป่วยและครอบครัว แต่ยังช่วยส่งเสริมคุณภาพชีวิตของผู้ป่วย ผู้สูงอายุ และผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือในด้านการเคลื่อนไหว เพื่อเพิ่มความสะดวกสบายในการใช้ชีวิต โครงการอบจ.ประคองกายคลายทุกข์ เป็นอีกหนึ่งโครงการที่แสดงถึงความมุ่งมั่นของอบจ.ภูเก็ต ในการส่งเสริมคุณภาพชีวิตให้กับชาวภูเก็ต สำหรับประชาชนในจังหวัดภูเก็ต ที่ต้องการยืมกายอุปกรณ์สำหรับผู้สูงอายุ ผู้พิการ หรือผู้ป่วยติดบ้านติดเตียง สามารถติดต่อขอรับได้ที่ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลรพสตใกล้บ้านท่าน